สวัสดีครับ มื้อนี้ผมเชื่อว่าหลายคนนี่ กำลังมองหาอาชีพที่การ ลงทุนต่ำ แต่ก็ได้กำไร สูง ก็ถือว่าสูงโดยที่เราบ่ต้องลงทุนนะครับ หากำไรในโลกโซเชียล เฮ็ดคลิป ทำคลิป ขายของ เฮาบ่ต้องหวังรวยหรอกครับ บางแก่เฮามีรายได้เข้ามา นิดหน่อยก็พอแล้ว มันเป็นอาชีพเสริม แต่ทุกมื้อนี้ก็บ่แม่นอาชีพเสริมเลยครับสำหรับผม ผมทำงานไปนำ ผมเป็นพนักงานบริษัท ทำงาน เป็นพนักงานขับรถ แต่ผมก็เฮ็ดคลิปไปนำ คือหา เป็นนายหน้าขายของในโลกโซเชียลครับ ผมเฮ็ดตั้งแต่ เป็นนายหน้าขายของใน TikTok ขายของใน Affiliate ไอ้ Shopee Affiliate Lazada เนี่ย ผมเฮ็ดได้ครับ สามารถเฮ็ดได้ ถ้าเฮาบ่เกี่ยงว่า มันก็ บ่ได้ถึงกับยากครับ ขายของได้บ้างบ่ได้บ้างแรกๆ ใหม่ๆ มันก็ขายของได้บ้างบ่ได้บ้าง แต่ว่าเฮาก็ขยัน อย่างน้อยเฮาก็มีความหวังครับ มีความสุข ในการเฮ็ด สำหรับผมได้มีความสุขในการเฮ็ด ผมเชื่อว่าหลายๆ คนกำลังมองหาว่าสิเฮ็ดอาชีพหยัง ค้าขายหยังที่บ่ต้องแบบ บ่ต้องลงทุน บ่ต้องสต็อกสินค้า ซึ่งเฮาสามารถเฮ็ดได้ เฮาเอาลูกอยู่บ้านซื่อๆ เฮาก็เฮ็ดได้ครับ ไปทำนา ไปเฮ็ดนา เฮาก็เฮ็ดได้ เพียงแค่ว่า ใน TikTok อ่ะ มันจะมี เฮาก็ขยันเฮ็ด ใหม่ๆ เฮาก็ขยันแหน่ เพราะว่าเฮาต้องการคนเพิ่ม เพิ่มคนยอดติดตาม 1,000 คน เฮาก็เป็นปักตะกร้าได้แล้ว 1,000 คนตักตะกร้าได้แล้ว ผมเฮ็ดอยู่ เดือนหนึ่งครับ TikTok มียอดผู้ติดตามอยู่ 1,100 ผมก็สามารถ เพิ่มปักตะกร้าได้ แล้วก็ ปักตะกร้าขายของได้ แล้วก็หันมาเฮ็ด ไอ้ พวก Shopee นี่ ผมเขาเชิญมา เขาเชิญเข้า ผมบ่มีคนติดตามเลยครับ แต่ว่าผมก็สามารถขายของได้ ลาซาด้าคือกัน ผมโชคดีอย่างหนึ่งมีคนเชิญเข้า แต่ว่าผมก็บ่รู้ว่าเขาเชิญมาทางไหน มันก็มีรายได้หลายทางเข้ามา ทุกมื้อนี้ผมคิดว่าการหาเงินในโลกโซเชียลเป็นงานหลักของผมไปแล้ว งานทำงานนี่คืองานสำรองแล้ว เพราะว่ามัน เฮาได้เงินแบบนั่นครับ คล้ายๆ เฮาขายของล่ะครับ ผมว่านะ คล้ายๆ เปิดร้านขายของ แต่ว่าอันนี้เฮาบ่ได้สต็อกสินค้า บ่ รวยบ่รู้ตัวของพวกนี้ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบดีๆ หาคอนเทนต์ดีๆ หลายคนครับที่เขารวย เขารวยในโลกโซเชียล เขารวยหลายคน นี่ได้ดอนหลายคนเฮ็ดคลิป ถ้าผ่านการนั่นแล้วก็ยังมีโฆษณา มีหยังได้อีก มีได้โฆษณา มีค่าโฆษณา มีหยังได้อีก ทุกมื้อนี้ผมกำลังเข้ามาทำยูทูบอยู่ครับ ยูทูบผมเฮ็ดไปได้เดือนครึ่ง เดี๋ยวนี้ผมก็มีคนติดตามบ่น้อยกันเด้ตอนนี้ ผมขอขอบคุณครับสำหรับผู้ติดตามทุกคน ทุกยอดผู้ติดตาม ทุกยอดไลค์ ตอนนี้ผมมีคนติดตามอยู่ 5,000 กว่าคนนะ ผมเริ่มเฮ็ดมามื้อสงกรานต์เลยครับ 15 เมษายน 2567 ผมเริ่มลงคลิป แต่ก่อนหน้านั้นผมก็สมัครไว้เป็นปี 2 ปีแล้วครับ แต่ผมไม่เคยเข้า พอดีมื้อสงกรานต์เนี่ยมันว่าง ผมเลยเข้าไปเล่นเบิ่ง ลงไปคลิปเดียว ปังขึ้นมาเลย ปะโถ ดีใจแฮง ก็เลยต้องลงมือเฮ็ด เฮ็ดมันได้คือเขาว่า เพื่อได้ค่าโฆษณาได้หยังซี้นะ มันก็บ่เสียหายเลยครับ ผมว่าขั้นตอนแรกนะ ในการเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนี่ย ในการขายของเนี่ย ผมว่าขั้นตอนแรกเอาชนะใจเจ้าของก่อน ขั้นตอนแรกเลยนะ เอาชนะใจเจ้าของก่อน เป็นการถ่ายทำคอนเทนต์เนี่ย คอนเทนต์เฮาบ่จำเป็นบ่ต้องไปก๊อปไผหรอกครับ เอาตัวของเฮาเอง เฮ็ดแบบมีความสุข เฮ็ดให้มีความสุขของเฮา บ่มีความสุขของเขา เฮาเฮ็ดมีความสุข ผมเชื่อว่าคนบ่น้อย คนในประเทศไทยหรือคนทั่วโลกนี่เป็นร้อยๆ ล้านคน ผมว่าคนบ่น้อยที่มีอารมณ์ความรู้สึกคือเฮา เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ให้มีความสุข ได้เงินได้เงินพร้อมยิ่งดีครับ ผมว่านะ เบ้ย <laughs> ได้เงินพร้อมยิ่งดีครับ เนี่ยผม ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกแชร์ ทุก ไลค์ ทุกการติดตาม ผมขอบคุณหลายๆครับ ถ้าคลิปนี้นะ ผ่านไปถึงผู้ใดก็ผมขอให้ปังๆครับผู้ใดตั้งใจเฮ็ด มันมี ขีดจำกัดของตัวเองบ่กี่ข้อครับผมว่าหนึ่ง เฮาเฮ็ดแล้วมีความสุข ถ้าเฮ็ดแล้วบ่มีความสุขบ่ต้องเฮ็ดครับ เฮ็ดแล้วบ่มีความสุขบ่ต้องเฮ็ดบ่มีความหมาย เฮ็ดแล้วมีความสุข แรกๆผมเฮ็ดนี่ ลูกเมียก็ว่าเฮ็ดเป็นบ้าเป็นบอไป บ้าบอแต่ว่าเฮามีความสุขครับลูกเมียเขาบ่รู้หรอกว่าเฮามีความสุขบ่ เขาก็บ่อธิบายว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮามีความสุข เฮามีความพอใจในเฮ็ดแบบนั้นเราก็ หนึ่งสองเฮาก็มีความหวัง มีความหวังที่เฮา จะได้ ค่านั้นค่านี้ การหาเงินในอากาศเนาะครับ ได้บ้างบ่ได้บ้าง แต่ทุกมื้อนี้ผมว่าได้บ้างได้บ้างได้บ้างเลยบ่ได้ว่าบ่มีว่าบ่ได้บ้างเลย ก่อน ถ้ารับชมคลิปนี้จบแล้วก็ซอยกดไลค์ซอยกด Subscribe ด้วยนะครับเด้อ เพราะว่ามันก็จะซอยเป็นกำลังใจให้ผมนะ ในการมาแชร์ความรู้ดีๆแบ่งปันความรู้ แบ่งปันความหวัง ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังได้เบิ่ง ถ้าได้เงินถ้ามีความสุขถ้าได้เงินเฮาก็ยิ้มได้ เฮาก็มีความสุข ไปอยู่ไสก็มีความสุขบ่หนักอกหนักใจโรคภัยก็บ่เบียดเบียน ร่างกายก็จะต่อต้าน แข็งแรง สามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวได้เลี้ยงครอบครัวได้ผมก็ว่าโอเคแล้ว ในการเฮ็ดโลกโซเชียล กับโทรศัพท์เครื่องเดียวครับ นี่โทรศัพท์เครื่องเดียว คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็บ่มีอิหยังบ่มี เนี่ยตอนทุกวันนี้ผมใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวในการหาเงินครับ มันก็โอเคในระดับนึงอยู่นะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะ โทรศัพท์นี่เฮาต้องใช้ให้มันคุ้มค่า เฮาเติมเน็ตมาแล้ว เฮาต้องใช้ให้มันคุ้มค่า ใช้ของที่ในมือเฮาเนี่ย ให้มันเป็นประโยชน์มากที่สุด ที่ผมเห็นมาคือใช้บ่มีประโยชน์ครับ ใหม่ๆ ผมก็ใช้แบบบ่มีประโยชน์คือกัน ผมบ่มาอัพเฟซเนี่ย อัพเฟซ อัพสตอรี่เนี่ย รินแต่เหล้าครับ รินแต่เหล้าลงในแก้ว ป๊าบ แล้วก็ใส่เพลง แล้วผมมาคิดดูอีกทีว่ามันไม่มีประโยชน์ มันไม่มี